สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดห้วยทรายใช่ไหม
ใช่ค่ะหุยต้นนั้นสวยจังเลย
เรามาเดินสะพาน
ห้วยทราย อำเภอครบุรี
เรามาเดินสะพาน
จังหวัดนครราชสีมา
สะพานไม้
ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะคะ
ดูข้างล่างสวยมากเลยอ่ะ
พิกัดอำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา
แต่ถ้าเราจะจับ GPS มา ให้จับมาว่าอะไร
ไม่ทราบ
เทศบาล
ลืม
เทศบาลห้วยทราย
ใช่ไหม
ห้ามจับมาทางนี้นะ เพราะว่าจะพามาหลง
ใช่ค่ะ นี่บรรยากาศดีมากค่ะ ถ้าใครสนใจมา เนี่ยข้างล่าง อันนี้คือบนคือข้างล่าง สวยมากค่ะ อันนี้คือทางไปต่อเนี่ยข้างล่าง
เฮ้ยดูลูกนี้อ่ะอยู่โดดๆเลยอ่ะ
อืม
นี่สวย ตรงนี้น่าจะเป็นที่เดินจงกรมของหลวงพ่อนะ เพราะว่าเห็นเทียน อันนี้
ดูตรงนี้สะพาน
มันจะมีทางมีสะพาน
นี่ไงข้างล่างเป็นน้ำตกตัว
ไปต่อนะเพื่อนๆ เนี่ย
ข้างล่างเป็นน้ำตก แต่มันไม่มีน้ำแล้ว
ใกล้กันก็จะมีน้ำตกด้วยนะคะ มีทางไปน้ำตกแยกไปอีกทางหนึ่ง แต่ว่าก็อยู่ติดกันนี่อันนี้ทางเดินสะดวกมาก
นี่ไงตัวข้างล่างเป็นน้ำตก
มาก็จะเห็นหินเนี่ยเรียงรายกันอยู่ บรรยากาศดีค่ะ อันนี้คือสะพานต่อไปยาวไปเลย
นี่ไงน้ำตกไม่มีแล้ว
น้ำแห้ง บรรยากาศข้างบนเย็นมาก สูง สวยมาก อันนี้ข้างล่างก็จะมีน้ำตกสายเล็กๆลอย
มีแบบ
ข้างล่างก็จะเป็นไอ้น้ำเชื่อมมา ตรงนู้นน่าจะเป็นน้ำตก บรรยากาศข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้ อุ๊ยแต่บรรยากาศดีทุกคน
ตรงนั้นเป็นฝายกั้นน้ำตัว
นู่นยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ น้ำตก นู่น อันนี้ใกล้ๆเลย
ทำไมบ้านเราไม่มีใกล้ๆ
อันนี้คือบรรยากาศข้างล่าง มันจะมีน้ำตกอยู่ เนี่ย อันนี้เราเดินลงมาจากข้างบนนะ เนี่ย